เกิดเหตุก่อกวนหลายจุดนะคะ หวังทำลายความไม่สงบในห้วงเดือนรอมฎอนและทำลายระบบเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง นะคะ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ในเวลาประมาณตีหนึ่งเป็นต้นไปค่ะ ได้เกิดเหตุก่อกวนหลายจุดนะคะ หวังที่จะทำลายระบบเศรษฐกิจ สาธารณูปโภค ลดความเชื่อมั่นของเจ้าหน้าที่ความมั่นคง และพยายามที่จะสร้างสถานการณ์ทำลายบรรยากาศเดือนรอมฎอนสันติสุขภาพการก่อเหตุความไม่สงบในพื้นที่รวมกว่า สี่สิบ จุด แยกเป็นจังหวัดยะลาจำนวน สิบเอ็ด จุด ในพื้นที่อำเภอกาบัง อำเภอยะหา อำเภอทานโต อำเภอบานังสตา อำเภอเมือง และอำเภอกรงปีนัง มีเสาสัญญาณโทรศัพท์ รวมทั้งร้านขายเฟอร์นิเจอร์ โรงงานไม้ยางพารา และโรงบรรจุแก๊ส ได้รับความเสียหาย ส่วนที่จังหวัดปัตตานีได้เกิดเหตุ ยี่สิบ จุด ในพื้นที่อำเภอรามัน อำเภอยะริง อำเภอยะรัง อำเภอโคกโพ อำเภอหนองจิก อำเภอทุ่งยางแดง อำเภอไม้แก่น อำเภอกระเพาะ และอำเภอสายบุรี มีร้านสะดวกซื้อ ห้องพักรายวัน และสายสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้รับความเสียหาย
ส่วนที่จังหวัดนราธิวาสนะครับเกิดเหตุจำนวน เจ็ด จุดในพื้นที่อำเภอสุไหงปาดีอำเภอศรีสาครอำเภอแว้งอำเภอเจาะไอร้องอำเภอรือเสาะและอำเภอจะแนะนะครับมีกล้องวงจรปิดหน้าโรงเรียนและส่วนราชการได้รับความเสียหายและและที่จังหวัด songkhla ครับเกิดเหตุจำนวน สอง จุดในพื้นที่อำเภอสะบ้าย้อยและอำเภอเทพามีเสาสัญญาณโทรศัพท์ได้รับความเสียหายอย่างไรก็ตามครับขณะนี้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพื้นที่อยู่ระหว่างการรวบรวมวัตถุพยานและเก็บพยานหลักฐานเพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับขณะที่พลโทสารติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าได้สั่งการให้ทุกหน่วยเร่งดำเนินการตามขั้นตอนโดยเฉพาะการดูแลป้องกันพื้นที่ให้มีความปลอดภัยเร่งสอบสวนหาสาเหตุและแรงจูงใจในการก่อเหตุพร้อมขยายผลไปยังผู้ร่วมก่อเหตุและฝากความห่วงใยไปยังทุกภาคส่วนย้ำให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวังและการประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้องเพื่อดูแลรักษาความปลอดภัยสูงสุดทั้งนี้นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการสร้างสถานการณ์ในช่วงเดือนรอมฎอนอันประเสริฐของพี่น้องประชาชนที่มุ่งหวังที่จะวางเป้าในการสร้างความหวาดกลัวทำลายเศรษฐกิจของพื้นที่ที่กำลังฟื้นตัวครับ
ค่ะซึ่งเหตุการณ์นะคะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเวลา หนึ่งนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ซึ่งภาพเหตุการณ์เรามีแต่เราใช้เป็นอินโฟกราฟิกนะคะเนื่องจากว่าไม่อยากให้หลายคนนั้นนะคะได้เห็นเหตุการณ์เพื่อเป็นการตอกย้ำนะคะ
ครับ
ในเรื่องของความเชื่อมั่นไม่ว่าจะเป็นด้านความมั่นคงในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ
อืม
และก็ที่สำคัญเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่นะคะ เพื่อที่จะติดตามคนร้ายมาดำเนินคดี แล้วก็ต้องให้กำลังใจกับพี่น้องในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะพี่น้องมุสลิมเดือนนี้เป็นเดือนรอมฎอนนะคะ
ครับ
เป็นเดือนอันประเสริฐของพี่น้องชาวไทยมุสลิมด้วยค่ะ